อ่า สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เอามาฉลองปีใหม่ ฉลองปีใหม่อยู่ป่าหญ้านะพี่น้องฉลองปีใหม่อยู่ป่าหญ้า ฉลองปีใหม่อยู่ป่าหญ้าอ่า นี่เรามาฉลองปีใหม่อยู่ป่าหญ้า นี่ มี ไอ้หนุ่ม พี่น้อง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด วันนี้เรามาฉลองปีใหม่อยู่ป่าหญ้า บ่ได้ไปน้ำเขาดอกพี่น้องกับ ยันมา สามเก้า สามคันพี่น้อง สามคัน ร่มหญ้าวันที่หนึ่งของปี เริ่มงาน ฉลองปีใหม่พี่น้องฉลองปีใหม่มาฉลองปีใหม่ รถมันแรงรถมันแรงเออไปเลยรถมันแรงเออเออเออ รถมันแรงรถมันแรงมันละ อืม อืม คันหนึ่งพี่น้อง อ่า ฉลองปีใหม่กันหน่อยฉลองปีใหม่พี่น้องมามาฉลองปีใหม่ฉลองปีใหม่ อ่า ชมรม รถ ไถ ทุกคนมีแต่ความสุขเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าฉลองต่อพี่น้องฉลองต่อ